ขนนุ่มจัง
พี่ดายเยอะ
อะไรมองทำไม รถตกออกแล้ว
มันกัด
กัดหยอกๆแต่น้ำลายถูกด้วย
มันมันกำลังอยู่ในสวนคันแถวดูเบบี้ลูนี่ตูน
มา
ปัญญาอ่อนมากก็จะดูเบบี้ลูนี่ตูน
ก็เป็นยาอ่อนเหมือนกันแหละ
ไม่ มันมีสาระ เยอะ
เด็กๆคะ
แยะ
ตาที่ไหน
เสร็จแล้ว เคลียร์ความเรียบร้อยอย่าให้หกเลอะเทอะแล้วก็เอากล่องเนี่ย ไปทิ้งถังถุงดำเหมือนเดิมนะ
กังฟู
เด็กๆทานข้าว
ได้หมาอยู่ค่ะ
ไม่ใช่จุ๊งเหม่งคือกังฟู
กัดมือพี่ทำไมแต่พี่ชอบนะกัดเลย
ไม่ชอบนะกันเลย
อย่ากัดแขนพี่แต่พี่ชอบนะกัดเลย
เอาแล้วมันไม่เจ็บเหรอ ไม่ได้เจ็บ
ไม่น้องกัดหยอก
น้องคันแก้วเฉย
เราคันแค้วนะ
ยี่หรอเราไม่กล้าเรากลัวหมา ๆกลัวหมาจะกำลังดูหมาอยู่โอ้ยกัดรัวๆเลย น่ารักจังเลยอ่ะ
ๆ
ทำไมมันเหมือนจุ๊เหม่งเลยแต่ไม่ใช่จุ๊เหม่ง
ตัวอ้วนๆจังเลย
ขาโอ้ยกัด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 เข้าไป
น้องเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ลองน้อยน้องยกมือ นรกอีกตั้งหนึ่งหลุมแน่ คือเรากลายเป็น
อ๋อ น้องเป็นตัวผู้ น้องเป็นตัวผู้ว้าย
น้องน้องทำมือ
เฮ้ยน่ารักจังเล
ล็อกไว้ด้วยนะ
ย หมาทำอะไรอ่ะ น่ารักจังเลย
คุณครูสอนวิชาอะไรคะ
มันเหมือนหมาหมาบ้านเราเลยอะ
สอนฟิสิกส์ครับ
วันถ่ายคนให้กับครูไหมครับ
ไม่ได้เรียนครับครูสอนมปลาย
ไม่หรอก
ที่หนึ่งโอเคได้แล้วค่ะ
อ้าวหายไปแล้ว
อะไร
เดี๋ยว
ไหน
น้องไปแล้ว บ๊ายบาย
เงินตังเปล่ากินปากใครไม่พอยังมีมืออีกเหรอเนี่ย
เล่นฟรีไฟบอกพี่ครับ
เห็นอาจารย์น้องหญิงไหม
ก็
อาจารย์มาก
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ผัดกะเพรานายหรอกเรา
ไม่น่า อ้าวเราก็ผิดเหรอแต่ว่าครูเอาผัด
เนื้อยักษ์
อันนี้อันนี้ผัดกะเพราเหมือนกันเหรอ
ไม่ใช่ผัดคะน้า
เขาบอกว่ามันมีผัดแสดง
อะไรอยากจะด้วยเหรอ ช่วยด้วยเหรอ?